ในที่สุดฉันก็เก็บตังค์ครบสักที ทีนี้แหละฉันจะได้เติม Robux แล้วดีใจอ่ะ เอาละฉันไปหาร้านเติม Robux ดีกว่า
รับเติม Robux ค่ะ ราคาน่ารักมาก
เราสนใจเติม Robux ค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเขาเอาเลทให้ดูนะ
ราคาน่ารักมากเลยค่ะ นั้นเราขอเติม Max ซิกซ์นะคะ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะ ยอดที่ต้องจ่าย Access นะคะ สะดวกโอนทางไหนคะ โอเคเนาะ Robux เข้ายังคะ
เข้าแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ ว่าแต่เตงเติมครั้งแรกหรอคะ
ใช่ค่ะจริงๆเขาเพิ่งเล่นเกมนี้ด้วยยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลย
นั้นเข้ากลุ่มเขาไหมจะได้ให้เพื่อนๆในกลุ่มช่วยสอนเล่นด้วย
ได้ค่ะแต่เขาขอไปแต่งตัวก่อนนะ
ค่ะ เรารอนะ
มาแล้วรอนานไหมคะ
ไม่ค่ะ แต่เธอแต่งได้
มันดูแย่หรอคะขอโทษด้วย
ไม่ ไม่เลยมันดูดีมาก
รอฮะขอบคุณนะ
ค่ะ เดี๋ยวเขาเชิญเข้าดิดนะ
จริงปะ ตลกอ่ะ ฮ่าฮ่า
จริงดิ มึงจะหาว่ากูโมเหรอ
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย บ้าเหรอ
เดี๋ยวเหอะมึง
อยากโดนนะครับ
พวกมึงกูขอเชิญคนเข้ากลุ่มได้ปะ
ไปหามาจากไหนอีกละมึง
เขาเป็นลูกค้าที่มาเติมโรกับกู กูเห็นเป็นผู้เล่นใหม่เลยชวนมา
เป็นผู้เล่นใหม่เหรอ คือมึงอยากให้พวกกูช่วยสอนเขาเล่นใช่ปะ
รู้ทันด้วยโหดจัด
เออเออช่างมัน อย่างน้อยกลุ่มเราจะได้มีคนเพิ่ม
นั้นกูเชิญเขาเลยนะ
แบงค์ห้าสิบหกโอซีสี่ห้าพันห้าร้อย
สวัสดีค่ะ เราซีซันนะคะ
ว้าย เสียงน่ารักมาก ขอสมัครเป็นมัมหมี่ได้ไหมคะ
พ่อมึงสิอย่าลวนลามน้อง
ลวนลามอะไรก่อน กูเอ็นดูน้องเขาเนอะ
เออ ใจเย็นกันก่อนนะคะ
ช่างมันมาแนะนำตัวกัน เราชื่อลิลิตอายุสิบเก้า
เราชื่อมิลา อายุสิบเก้า
เราฝนอายุสิบเก้า
เราซีซันอายุสิบแปด
ตั้งแต่น้องเข้ามา ฉันยังเขินเสียงอยู่เลย ไอ้
น้องเขาเป็นซึมเศร้าแล้วมั้ง
อะไรมึง เออเปล่า
หยุดทะเลาะกันดิกูสงสารน้องเขา
เออ คือ ไปเล่นออบบี้สองคนดีไหมคะครบคู่พอดี
อุ้ย ได้สิคะ กูขอคู่กับน้อง
กูขอคู่กับมิลา
อะไรมึงชอบกัดกู กูอยากดูฝีมือน้องค่ะ
แต่ปกติมึงก็คู่กับกู
ก็วันนี้กูอยากลองเล่นกับน้องไง
เออช่างมันเถอะลิลิตมึงคู่กับกูมันไม่ตายหรอก
เออ คือถ้าพวกพี่ไม่สะดวกไปเล่นแมปอื่นก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้า ไปเล่นกันเถอะ
รอต่อภาคสองนะคะหนึ่งใจหนึ่งกำลังใจ